ครับ สวัสดีครับ ครับในช่วงเย็นๆนะครับ ครับพบผมที่แปลงอ้อยพี่น้องนะครับ นี่ ครับวันนี้กับฝนตกมาอีกนะครับในช่วงเช้าเช้าประมาณ 3-4 โมงเช้า ครับแห้งหลายพี่น้อง หวยมาจะเช้าๆแล้วมื้อนี้ <laughs> ครับ <coughs> อ้อยก็บ่ค่อยงามพี่น้องเหลืองหมดแล้วครับ ก็ถือว่า2เมตรอยู่นะครับก็ถือว่าบ่ปานใด ครับ ก็มีหมองล่างแน่ นะครับฝนตกมาดูน้ำขังพี่น้องน้ำยังขังอยู่เลย ครับเห็นห้อยน้ำขังอยู่เลยนะครับ ครับจะได้ มาเก็บท่อน้ำนะครับท่อ PVC นะครับเอามาย้ายไว้หลายเดือนแล้วนะครับ ครับได้เก็บขึ้นไปไว้ <coughs> ครับพละนาแรงพละพี่น้องคงจะมาอีก นะครับบ่ได้เอาปุ๋ยมาใส่นะครับบ่รู้ว่าเกิดจากหยังกันเนี่ย ด้านข้างๆนะครับ <coughs> น้ำขังพี่น้อง โอ้เจาะแอะเจะอยู่นะครับทั้งด้านข้างด้านกลางน่าจะขังกว่านี้นะครับเพราะว่าด้านกลางเนี่ยบ่ถูกแดดนะครับ ด้านข้างก็ถูกแดดถึงยังอยู่นะครับ เหลืองนะครับเหลืองแล้วนะครับ ซื้อปุ๋ยมาใส่อีกอะ <laughs> เบิดลายพี่น้อง เบิดจักสอบบุเนี่ย เป็น10ไร่เพิ่นนะครับ ส่งมานี่ส่งสีเขียวๆเนี่ยพี่น้อง <laughs> เกิดจากยังกันเนี่ยนะครับส่งเขียวๆเนี่ยทั้งนี้ ครับ เดี๋ยวนะครับโละลงไปเบื้องข้างล่างช่วงกลางๆก่อนนะครับเป็นจังไดเนี่ยครับ เอาครับพี่น้อง ส่วนนี้บัดเขียวอยู่นะครับ <laughs> ทางนี้บัดเขียวนะครับทางนั้นบัด ลงมาทางนั้นบัด เหลืองนะครับเอาทางนี้เขียวครับเขียว ยังงามอยู่นะครับ ครับกำลังเล็งลำ ครับท่วมหัวแล้วพี่น้อง ท่วมหัวแล้ว นะครับอีกไปกี่เดือนพี่น้อง สิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะครับธันวานี่ก็ออกแล้วพี่น้อง ครับตัดหมูเพิ่นตัดไว้นะครับออกแล้วนะครับ ออกโรงงานแล้ว ครับไปพฤศจิกา นะครับก็จะเริ่มตัดต้นเดือนครับธันวานะครับ อันนี้ก็สิเหมาแล้วพี่น้อง ให้เพลงออกประมาณเดือนมกรานะครับเพลงออกจะได้ ให้น้ำครับเลี้ยงน้ำ ครับให้ใหญ่ไปไว้พี่น้อง ปีนี้เดี๋ยวลองมึงเอาปีหน้าลองมึงสปริงเกอร์นะครับเป็นยังไง <laughs> นะครับจะเป็นสปริงเกอร์ใหญ่นะครับ คนเรา นะครับปีนี้วางแผนบ่ค่อยดีปานใดนะครับกระจุกกระจักหลายเรื่องหลายอย่าง นะครับ เฮ็ดผู้เดียว เลยติดปัญหาหลายอย่างครับ พี่น้องหญ้าก็งาม ครับอ้อยก็ขึ้นนะครับวันนี้บ่ขึ้นเลยพี่น้องนี่ ไปเบิดแล้วนี่ หมในถึกยานะครับถึกยาดูดซึมผม ครับหญ้าบ่ตาย ใส่เข้าไป3ร่องพี่น้องนี่ ก็เกิดปัญหานะครับบ่ขึ้นนะครับก็บ่เป็นหยัง กับว่าจะกำจัดหญ้าพวกนี้ได้นะครับ พี่น้องก็ว่ากันไหม นะครับโต3เอามาสาบก็ได้พี่น้อง บ่นั่นก็ นี่ก่อน ก็ยังตัวนะยังตัวนะครับหน่อตัวอาจจะบ่ตาย พี่น้องเขาว่ากันไหมนะครับ กำจัดหญ้าไปก่อน มุมนี้บ่ได้ขีดครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้ขีดหญ้านะครับหมองนี้บ่ได้ขีดหญ้านะครับท่านนี้บ่ได้ขีดหญ้านะครับนี่ครับเต็มเลยนะครับ นี่บ่ได้ขีดนะครับเปลี่ยนไปตั้งบัก หลายเมตรพี่น้องทางด้านข้างท่านนี้ บ่ได้ขีดนะครับว่าสิมาขีดจัก2เป้นะครับ มิดซีรีพี่น้อง3 เดือนแล้ว <laughs> บ่มาไก่นะครับยังบ่มาไก่เลย นะครับอยากนั้นอยากนี่นะครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดดอกไม้นะครับเก็บกัดดอกไม้ครับส่งพี่น้อง ครับทั่วประเทศอยู่นะครับในงานเกษียณ นะครับบ่ว่าเป็นหน่วยงานใดครับทั้งทหารตำรวจ ครับข้าราชการต่างๆนะครับ สั่งมาเรื่อยๆพี่น้องสั่งมาเรื่อยๆก็เลย จะรอให้ส่งไปนะครับ เวลาก็อยู่กับตรงไม้ครับ แต่ออกมาปันใดหลายอย่าง ครับ ก็เลย มาเบิ่งในยามช่วงยามแลงนะครับช่วงนี้มีน้อยนะครับ อาทิตย์หนึ่ง มาเทื่อหนึ่งหรือ2เที่ยนะครับ มาเก็บ ใบตูไทยนะครับหรือใบกะเพรานะครับแล้วก็ ผักฮุงหรือมะละกอนะครับไปขายไปส่งน้ำร้านค้านะครับไปตำยุงเรียนน้ำ ครับช่วงแรง ได้ออกมานิดน้อยนะครับบ่ได้ออกมาดูนะครับ มื้อนี้ก็มีงานคือเก่านะครับดอกไม้คือเก่า เดี๋ยวกลับขึ้นไปก็สิไปเล็ง ส่งเพิ่นนะครับมื้ออื่น นะครับพี่น้อง ส่งเขียวอยู่เนาะท่านี้เนาะ <laughs> โอ้ยก็งามม้วนก็งามพี่น้อง ม้วนหลายนะครับ ม้วนหลายแต่ว่าม้วนน้อย ครับ เลี้ยงบ่ได้หลายนะครับเลี้ยงทีละน้อยนะครับเก็บบ่ไหวคนเก็บบ่ไหวนะครับ ครับพี่น้อง นี่เบิ่งฟังท่านี้ครับพี่น้องเบิ่งทางท่านี้เข่านะครับ เดือนสิงหาพี่น้อง สิเบิดเดือนสิงหาอยู่จะกี่มื้อนะครับเบิ่งเข่านะครับ <laughs> ไม่ได้กินบ่พี่น้องไม่ได้กินบ่ ครับสิเบิดเดือนสิงหาแล้วครับ อีกบ่จะกี่มื้อนะครับเบิดแล้วนะครับ พี่น้อง ยังเป็นกล้าอยู่ ปกติฮอดเดือนสิงหาแล้วพี่น้อง งาม งามตึบเลยพี่น้อง เข้าไปหนาตึบเลยนะครับเนาะ สูงแล้วเป็นเมตรแล้วครับ ปลายเดือนกันยา สิ้นเดือนกันยานะครับ ตัวเดือนตุลาเนี่ยก็ออกฮวงแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวมะลินะครับ กับอีกเดือนกว่าๆ ครับ ออกแล้วนะครับ ยังส่ำนี้อยู่ข้าวนะครับ <laughs> น่าจะบ่แตกกอพี่น้อง อาจจะใส่ปุ๋ยขึ้นเลยนะครับ ออกฮวงเลยล่ะนะพี่น้อง อาจสิช้านิดๆหน่อยๆครับ อาทิตย์หนึ่งกว่าๆแน่นะครับ อาจสิช้ากว่าเวลาแน่นิดหน่อยนะครับ ตามอายุนะครับ ตามอายุ ข้าวเหนียวกะ ก็ไวแสงนะครับ เข้าช่วงแสงอ่อนๆ ข้าวนาปีช่วงเข้าไวแสงนะครับพี่น้อง เป็นข้าวแสงอ่อนๆแน่กะเริ่มออกฮวงครับ เริ่มออกฮวงนะครับ ก็คือข้าวนาปัง นาปังข้าวบ่ไวแสงนะครับ ตามอายุนะครับ ตามอายุ 110 ถึง 120 วันครับ อาจจะนิดบวกขึ้นนิดหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนำเนี่ยครับ มีผลกับพืชพันธุ์ต่างๆ ครับ บ่ว่าจะเป็นข้าวเป็นอ้อยเป็นหยังนะครับ น้ำ แดด ปุ๋ยนะครับ มีส่วนทั้งเบิดครับพี่น้อง ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งบ่ได้นะครับ ขาดน้ำก็บ่ได้ ขาดปุ๋ยก็บ่ได้พี่น้อง ขาดแสงก็บ่ได้ <laughs> ครับ มีส่วนทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งลม สภาพอากาศต่างๆนะครับ ครับ ฝากพี่น้องไว้นะครับเด้อนะครับ เป็นกำลังใจให้กระผมครูใหม่นะครับ ทั้งสองช่องทางนะครับ YouTube กับ Facebook นะครับ ครูใหม่สายทุ่ง แล้วก็อีสานอินดี้ครับ ฝากไปทุกผู้ทุกคนครับ ให้เป็นกำลังใจให้กระผมได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆนะ หาคลิปใหม่ๆนะครับ ในด้านของการเกษตร ครับพี่น้องได้รับชมกัน ครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ